แหมหลวงพ่อ
เดินเป็นยังไงยกมือไม่รู้สึกเป็นยังไง
ดีใจจังเลยค่ะได้สอบอารมณ์เพราะว่าไม่เคยคิดจะได้มีโอกาสสอบอารมณ์กับหลวงพ่อ
อืม เนี่ย
<laughs> โชคดีครั้งที่สองค่ะ มันมีอาการเมื่อวานเห็นแวบๆเลยว่าตัวเองโกรธฉุนมาก
อืม
ตอนยกมือสร้างจังหวะ เห็นแต่ไม่ทันละ เพราะว่ามีผู้หญิงสองคนคุยกันหัวเราะกันขณะปฏิบัติ ทีนี้หนึ่งก็หยุดไม่ทัน หันไปแบบจ้องเขาแบบปุ๊บ
อืม
เขาก็รู้สึกแบบคือหนึ่งกำลังแบบหลุดละ คือคุยกันยิ่งยิ่งอยู่ข้างหูอะ
เขา
แต่แทนที่แบบ
ไม่ได้ปฏิบัติเขามาต่างหากเขาก็เลยคุยกัน ตามภาษาที่เขาคุยกัน คนอื่นนี่นะ
ถ่ายด้วยเหรอคะไม่ถ่ายได้ไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไรฮะ ไม่ออกอากาศฮะ
ไม่ออกอากาศ
เก็บไว้ให้เป็นกิจกรรมคนในวัดดูว่าวัดสนามในเรามีรูปแบบการปฏิบัติมีการสอบอารมณ์ด้วยครูบาอาจารย์อะไร
อืม
เป็นรูปแบบคือเรา
บอกก็ไม่มาให้มันดังลองดู เราไม่อยากดังแต่มันดังเอง
ไม่อยากดัง
เออเราไม่อยากดังแต่ว่ามันดังเอง
เที่ยวนี้มันเกินความคาดหมายไปนิดไหมหลวงพ่อคือแค่อยากสอบอารมณ์ไม่อยากเป็นดารานะกล้อง
อืม อืม
ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าก็ ทุกคนก็จะถูกบันทึกไว้อะฮะเพราะบางทีเรา
อืม
เวลาผู้ที่มาใหม่บางทีท่านไม่ทราบว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นยังไงเราจะเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเพียงแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปชี้เฉพาะว่า
อืม อืม อืม
คนนี้ต้องแบบนี้คนนี้ต้องแบบนี้ไม่ใช่นะครับคือเป็นภาพรวมๆไฮไลท์ที่ภาพรวมๆคือไม่ได้หมายความว่าจะต้องเจาะจงเอาท่านนั้นท่านนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่างในการสอบอารมณ์เพื่อเป็นวิทยาทานกับคนอื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
อืม
ได้
อืม
ไม่เป็นไรครับคือจะถ่ายไปเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวคนตัดเขาจะได้
ลืมหมดเลย
อืม
ตัด
ลืม ถึงไหนแล้วหลวงพ่อ
อืม
คือโมโหอะเห็นว่าตัวเองโมโห
อืม
นับหนึ่งนับสองนับสามทีก็คุยกันดังขึ้นเรื่อยๆแทนที่ตัวเองจะมามันรู้สึกมือยกอะมันเบาลงเรื่อยๆ แต่ไปเห็นกำลังแบบโมโหอะ
อืม
หันปั๊บไปจ้องหน้าเขาก็แล้วจ้องทีละคนด้วยนะหลวงพ่อ
อืม
เขาก็เห็นเราอะเขาก็รู้ว่าเราไม่พอใจมากๆอะ
อืม
คือกะละเดี๋ยวจะต้อง speak English แล้ว
อืม
ให้มันรู้กันไปข้างนึงคือจริงๆแล้วมันหลุดเยอะมากอะหลวงพ่อ
อืม
รู้ว่า คือไม่รู้ว่าเราเห็นโกรธแล้ว ถึงเขาเรียกอะไรนะรู้สึกโกรธ แล้วไปเห็นหรือว่าเห็นโกรธ หนึ่งใช้คำพูดไม่ถูก
อืม
คือเวลาที่โมโห
อืม
เราบอกว่าเราเห็นโกรธอะแต่ทำไมเราหยุดไม่ได้ล่ะหลวงพ่อ
อืมยังไม่เห็น
ยังไม่เห็น
มันรู้ แต่ถ้าเห็นมันก็จะวางเอง มันก็จะตัดเองมันก็จะทิ้งเอง มันก็จะทันเองอันนี้รู้
ค่ะ
ถ้ามันยังไม่วางถ้ายังไม่ทิ้ง ไม่ปล่อยแสดงว่าเรายังไม่เห็นรู้
รู้แต่ไม่เห็น
รู้ไม่เห็นรู้คิดเนี่ยเขาว่ารู้คิดไม่เห็นคิด รู้ก็เห็นก่อนละรู้คิดแต่ไม่เห็นคิดรู้คิดอย่างนี้ เห็นคิดมันขึ้นมาอีก
อืม ถ้าอย่างนั้นควรจะทำยังไงดี
เอาก็ปฏิบัติต่อไป
ค่ะ
ก็รักษาสติต่อไปเดินต่อไปให้มีสติต่อไปรู้สึกตัวต่อไปแล้ว เราทำอะไรอะไรก็เหมือนกันนะให้มีสติรักษาสติไป
อืม
รักษาความรู้สึกตัวอยู่กับตัวอยู่กับปัจจุบันอยู่กับการกระทำของเรา แล้วมันก็จะพัฒนาเองมันจะก้าวหน้าเองแล้วมันก็จะเจริญของมันเอง อยู่กับการดูแลอยู่การรักษาอยู่การปฏิบัติของเรา
ค่ะ
อยู่กับความเพียรความพยายามของเรา อยู่แบบไหนอยู่ยังไงทำอะไรเราก็พยายาม อยู่มันก็
แต่จริงๆ
มันจะโตเองมันก็จะมั่นคงเองมันก็จะแข็งแรงเอง
อืมอย่างเหมือนกับอย่างที่อันเนี้ยเป็นตัวอย่างอันนึงแต่โดยเนื้องานของหนึ่งในหนึ่งต้องอยู่กับคนเยอะมากๆเวลาที่เรารู้ว่าเรากำลัง เหมือนที่บอกว่ารู้โกรธแต่ไม่เห็นมัน แล้วเราใช้คำว่าอดทนไปเรื่อยๆแล้วเจริญสติไปเรื่อย
เอา ก็ขันติเลยขันติพลมังตะโปตีติขาเนี่ยผมจะ ขันติคือความอดกลั้นเป็นความเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง มีขันติความอดทน
ๆจนกว่าสติมันจะเจริญใช่ไหมคะ
เราไม่ปล่อย ก็นั่น
ต้องอดทนไปก่อน
ก็นั่นอดก็อดไปก่อนก็ยังดีกว่าไม่อดเราก็ทนไปก่อนยังดีกว่าไม่ทนนะ ถ้าเราไม่อดไม่ทนเนี่ยมันก็ไปตามมันเรื่อยๆๆมันก็ยิ่งจะได้
ค่ะ
อาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราอดเราทนมันก็เป็นการบังคับไปในตัว
ค่ะ อืมอีกอันนึงมันคล้ายๆกันนะคะเห็นตัวเองเสียรู้ว่าตัวเองเสียใจอะแต่หยุดร้องไห้ไม่ได้อะ
ก็นั่นแหละมันรู้
ก็เหมือนกัน
มันรู้มันไม่เห็นเนี่ย แต่ถ้ามันเห็นเนี่ยมันก็จะโอ้เนี่ยมันอย่างนี้เองเราก็จะวางได้
แต่
ว่าเราร้องไห้เราว่าเสียใจนะ มันรู้มันก็อยู่มันก็ยังติดอยู่เนี่ยมันยังคล้องอยู่ได้นะแต่ถ้ามันเห็นนี่มันก็จะวางได้นะ
อืม
มันก็เห็นคนที่จะมา หาเรานี่แหละเราไม่ให้มาหาเราเราหนีสมมติ มันก็หมดแค่นั้นเองก็จบก็ตามเราไม่ได้นะ มันมาเราก็หนีมันมาเราก็ไปมันก็ตามเราไม่ทัน
อืม
แต่ถ้าเราไม่อยู่ให้มันนั่น
เหมือนมันแยกกันไม่ค่อยออกอะค่ะหลวงพ่อ
มันแยกยังไงมันแยกไม่ได้
อืม
มันต้องมีสติก่อน รักษาสติอย่างเดียวทำหน้าที่อย่างเดียวถ้ามีสติอย่างเดียวรักษาหน้าที่ทำสติให้มันได้แล้วมันจะจัดการเองทำหน้าที่เอง
ถ้าอย่างนั้นก็คล้ายๆกับว่าต้องไปถึงซะก่อนถึงจะรู้
เอาก็นั่นแหละก็นั่นแหละ ถ้ามันไม่ถึงมันก็ไม่รู้มันก็ไม่เห็นถ้าถึงแล้วมันก็รู้ก็เห็น
ใช่ อืม ใช่ แต่มันเหมือนว่ามันเหมือนมีสองคนอะแต่ว่าเห็นน้อยนิดเดียวเหมือนเราแยกขณะที่เรากำลังร้องไห้อยู่อะ
อืม อืม
มันเห็นนิดเดียวแล้วที่เหลือมันไม่เห็นละ
ก็นั่นแหละนั่นแหละสติเรามันยังไม่นั่นเนี่ย สติเรามันยังน้อยอยู่ไม่เห็นเดียวแล้วไอ้ตัวไม่รู้อ่ะ ตัวไม่รู้ตัวอวิชชาตัวโมหะมันมากกว่า มันก็ไปหาตัวนั้น ตัวนั้นมันก็พาเราไปเราก็ไปอยู่เราไปดึงอันนั้นมันดึงไปเนี่ย แต่เรามีสติแล้วพวกนั้นมันก็จะ ค่อยจางค่อยลดค่อยน้อยค่อยหายค่อยหมดไปเอง
แล้วอย่างคนที่เขามีสติแล้วอ่ะหลวงพ่ออาจจะถามอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าต้องไปถึงก่อนแล้วถึงจะเข้าใจแต่ว่าอย่างคนที่เขามีสติแล้วเวลาถูกประทุษร้ายด้วยวาจาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนโดนว่าโดนทำร้ายจิตใจ เขาทำยังไงหมายถึงณขณะนั้นเราควรจะทำยังไง อย่างผู้มีสติ
โอ้เอาไม่มีสติ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว มันก็จะวางได้มันก็จะเฉยได้ก็จะปล่อยได้เนาะ สติมันก็จะรักษาเรา
รักษาใจด้วยใช่ไหมคะ
ก็รักษาใจธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเลย
งั้นคนมีสติเวลาถูกว่าก็จะไม่ร้องไห้จริงไหมคะ
เอามันก็รู้เท่าทันมันเห็นมันก็ไม่ร้องไห้แล้ว
อืม
ก็เข้าใจจะร้องไห้
ค่ะ
การร้องไห้เนี่ยมันก็เพิ่ม ขึ้นอีกนะ
ใช่
เพิ่มทุกข์ขึ้นอีกอะไรอีกก็ไม่ร้องไห้แล้วถ้ามีสติเลย มีอะไรเข้ามาด่าเรามาว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็จะรักษาตัวเราได้ เราก็จะไม่เป็นไปตามคำด่าคำว่าของเขานะ เขาจะว่าเราไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เรามีสติเรา สติมันก็ จะรักษาเราไม่ให้เป็นอะไร ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์
อืม
ต่อการได้ยินได้ฟังต่อการรับรู้ทางตาทางหูทาง ได้ยินทั้งหมดนั่นแหละ
จะไม่โกรธจะไม่ร้องไห้ไม่เสียใจ
นั่นก็ไม่ได้โกรธไม่ร้องไห้มันรู้เท่าทัน
เมื่อมีสติ
ก็มีสติแล้วเราก็สบายทำการทำงานอยู่ที่ไหนก็สบายทำอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราไปโกรธมันก็หนักเลยนะ
ค่ะ อืมอันต่อไปก็เหมือนเป็นคำถามพื้นๆนะคะหลวงพ่อถ้าเราสติมากความคิดจะน้อยถูกไหมคะ
ก็นั่นแหละความคิดมันก็จางลงความคิดที่เป็นอวิชชานะ ความคิดที่มันเป็นอวิชชาที่มันปรุงแต่ง มันโมหะอวิชชาที่มันปรุงแต่งความหลง ต่างหากแต่ความคิดที่มันเป็นหน้าที่เป็นการเป็นงานสร้างสรรค์พัฒนาเนี่ยมันคนละเป็นธรรมชาติ เราทำการทำงานมีหน้าที่ทำการทำงานเนี่ย มันก็ต้องคิดคิดในหนึ่งมันหน้าที่การงานคิดในหนึ่งมันไม่ได้เป็นหน้าที่การงาน มันคิดนอกเรื่องนอกราวคิดไปทั่วคิดสารพัดไปมาเรื่อยเปื่อยไป ไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่อยากให้มันคิดมันก็คิดอันนั้นต่างหากเหรอเรื่องการเรื่องงานวางแผนทำโน้นทำนี้อย่างนี้ คนเราถ้าไม่คิดทำอะไรเป็นนะ ไม่เป็นไร
งั้นถ้ายิ่งเราเห็นคิดเยอะแปลว่าสติเราเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เอาถ้าเราเห็น
หรือไม่ใช่
แต่ถ้าเราเห็น
เห็นมันคิดเยอะเหลือเกิน
ถ้าเห็นมัน
ใช่ไหมคะ
ถ้าเห็น
ลูก